ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ หอยเชอรี่นะคะ บ่แม่นหอยนานะคะ แต่ว่าหน่วยมันแบบพอดีกินมาก ลูกเล็กๆค่ะ คล้ายๆหอยนาเลยค่ะ แต่ว่ามันคือหอยเชอรี่นะคะ ซื้อมาค่ะ แล้วก็เอามาต้มใส่เกลือนะคะ แล้วก็บักขามเพื่อตัดความคาว แล้วก็เป็นการล้างดินที่อยู่ในหอยด้วยค่ะ คลิปนี้นางติ๊กเคยลงคลิปสั้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่จุใจค่ะ นางติ๊กก็เลยจะเอามาลงในคลิปยาวให้ดูค่ะ กินแบบฉ่ำๆยั่วๆไปเลยค่ะ บุ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเข้ากันสุดๆนะคะ และนี่คือหอมป้อมของคุณยายปลูกเองค่ะ ฤดูหนาวมาแล้วผักสวนครัวก็เริ่มเข้าแล้วค่ะ หอมป้อมคุณยายก็คือเข้ากันแฮงคักค่ะ เบิ่งหน่วยค่ะ เบิ่งหน่วยบักหอยค่ะ หน่วยเอาปอแอแปะ โอ้ย จะแม่นเก็บได้ดีคักแน่ค่ะ นี่ แล้วเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เฮ็ดส้มๆเผ็ดๆ โอ้ย นัวๆซะล่ะ เข้ากันคักแน่ค่ะ พองกินไปกับพองเมืองไป โอ้ย อีกระปูกระตกปอกลงหั่น <laughs> แซ่บๆค่ะ เอามายั่วๆน้ำลายกันค่ะ หากินได้แล้วช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ยค่ะ ก็เลยจะทำให้แบบหอยอาจจะดูเล็กเนาะ แต่ว่าติ๊กว่ามันน่ากินมากๆค่ะ อืม แซ่บค่ะ
I can tell you want me. I can show you how. I can tell you want me. I can show you how.